สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือพระศิวลีนะครับ พระศิวลี ของหลวงพ่อกวย แห่ง Wat Khositaram Amphoe Sankhaburi จังหวัด Chai Nat นะครับ หลวงพ่อกวยท่านเป็น พระเกจิอาจารย์นะครับ ที่มีวิทยาคมนะครับ มีอภิญญา หลายด้านนะครับ ท่านเป็นเลิศในการสร้างพระ ศิวลีนะครับ ผมได้เอามา ให้ท่านชม อยู่สององค์ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นองค์สีขาวนะครับ อันนี้เป็นองค์ เนื้อสีดำเป็นเนื้อดินนะครับ สีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะชมใกล้ๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ อีกทีนะครับ ให้ชมใกล้ๆเลยนะครับ นะฮะ กลับมาด้านหน้านะครับ พระศิวลีเป็นพระ ที่ ให้โชคลาภนะครับนะฮะ ให้โชคลาภ วันนี้ผมขอจบการบรรยาย พระศิวลีของหลวงพ่อกวย วัด โฆสิตาราม จังหวัด Chai Nat ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ